ก็เป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องกันนะครับอ่ะมาเลยมารายงานตัวด่วนเลยอ่ะเรามีโฆษกเวทีน้องๆเยาวชนเรามาคุ้นหน้าคุ้นตานะครับแต่ว่าก็หายไปหลายวันเหมือนกันเอาวันนี้มารายงานตัวอ้าวเชิญทางนี้ก่อน
ขอบคุณพี่สุวิชานะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สบายดีไหมสบายดีไหม
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
หลังสบายจะปรบมือพัน
เก่งมากคิดถึงมาก
โอ้โหสุดยอด
คิดถึงมากจริงๆครับแต่เผอิญนี่จะบอกว่ามาถึงนานมากแล้วแต่เข้ามาไม่ได้เพราะว่าคนเยอะมาก
อืม บอกว่าลงยมราชกี่โมงนะ
โอ้โห
หกโมงเย็นครับผม
หกโมงเย็นอยู่ยมราช
ด้วยความสัตย์จริงครับ
นี่ นี่ห้าทุ่มนะเพิ่งมาถึงเนี่ยนะ
ใช่พี่
ใช่ครับเพิ่งมา
เพิ่งจอดรถเมื่อสักครู่นี่เองฮะ
โอ้โห
เพิ่งจอดรถเมื่อสักครู่นี่เองแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยว่าหกโมงเย็นลงจากตรงทางด่วนยมราชครับพี่สุวิชา
ครับ
ใช่แต่เมื่อกี้ก็ได้ดูบนรถดู
แล้ว
iPad ออนไลน์เห็นเมื่อกี้มีนักร้องมาร้องเยอะมากมีคนหนึ่งหน้าตาดีมากด้วยครับ
อ่า ครับ ใครเอ่ย
พ่อผมเองครับ
<laughs> นี่
เสียดายมาไม่ทัน
พ่อมาถึงเนี่ยพ่อกดโทรศัพท์หามะตูมเลยนะ
อืมไม่
อยากให้มะตูมมาขึ้นเวทีกับพ่อปรากฏว่า
ใช
มะตูมมาไม่ได้ซะแล้วนั่นแสดงว่าวันนี้เนี่ยมวลมหาประชาชนเนี่ยมาร่วมกับพี่น้องที่นี่เยอะมากใช่ไหมครับ
่ ใช่ครับ
ใช่ครับ ครับ คิดว่า
เออแต่ว่ามีข่าวมานะฮะบอกว่าไอ้ที่เยอะมากเนี่ยเยอะเฉพาะเนี่ยครับราชดำเนินตั้งแต่ตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาเนี่ยครับเยอะมากเลยแต่ว่ามีอีกที่หนึ่งที่สนามหลวงใครจัดครับ
อืม
ใครครับพี่
เออนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกที่เราไม่เอานั่นแหละจัดอยู่ที่นั่นคนน้อยมากครับพี่น้องครับ
ใช่แต่
เทียบกับเรานี่ไม่ติดเลย
แต่เขาบอกว่าฟรีทีวีนี่ให้ดูแค่พื้นท้องสนามหลวงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มาณตรงนี้เนี่ยจะได้เรารู้ความจริงไง
มัน อ่า ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราบอกต่อเลยนะครับว่าใครไม่มานี่ไม่รู้จริงๆว่าตรงนี้ณที่นี้นะครับคนมาเยอะมากจริงๆครับ
แต่ว่าของเราเองเนี่ยนะห้าช่อง
ห้าช่อง
ห้าช่องเรารวมกันเป็นทีวีรวมการเฉพาะกิจราชดำเนินเน็ตเวิร์ก
โอ้โห
โอ้รวมการเฉพาะกิจราชดำเนินเน็ตเวิร์กห้าช่องรวมกันเลยนะครับ
ใช่ เราไม่เกี่ยวกับสามห้าเจ็ดเก้าอะไรนั้นไม่เกี่ยวครับเพราะอันนั้นเนี่ยเสนอข่าวแบบไม่รอบด้าน
โอเค
นะครับนะของเราเนี่ยเราจะเห็นของเราในทุกเวทีเลยครับไม่ว่าจะเป็นนู่นนะครับงามวงวานศูนย์
อ่า
ครับผม
ราชการนะฮะหรือกระทรวงการต่างประเทศ
ครับผม โอ้
รวมทั้งนี่แหละครับยาวเหยียดเนี่ยเหลืองอลามไปหมดเลยวันนี้นะครับเรามาถวายพระพรองค์พ่อหลวงของเรานะฮะอืม
ก็รู้สึกพูดยังไงดีอะมันรู้สึก ตื้นตันปลาบปลื้มยังบอกไม่ถูกเหมือนกันก็นึกไม่ถึงว่า ไม่ใช่นึกไม่ถึงสิก็รู้อยู่แล้วว่า <laughs> คนไทยทั้งประเทศนั้นรู้สึกไงต่อ
รัก
ในหลวงของเราแล้ว
รักในหลวง
ใช่ครับ
ครับ
พวกคุณทุกคนที่มาเนี่ยนะครับถึงเราจะเป็นแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าเรามารวมกันเนี่ยจุดเล็กๆของเราเนี่ยมารวมกันก็เป็นเหมือนเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันเหมือนกับพ่อหลวงของเราเนี่ยก็เป็นจุดรวมหลักของคนไทยนะครับหล่อหลอมให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้รู้รักแล้วก็สามัคคีกันก็ตบมือให้ตัวเองดังๆนะครับวันนี้ที่เราต่อสู้กันมาแล้วเราก็มาแสดงจุดยืนณตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับรักพ่อหลวงมากครับ
ครับ ครับผมผมรู้สึกว่าผมยืนอย่างนี้แล้วผมเมื่อยคอมากเลย <laughs> ทำไมสูงกันจังเนี่ย
บางที <laughs> ครับตอบไม่ได้เหมือนกัน
ครับเอาละ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยเราจะปิดเวทีแล้วเพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้วยกันนะ
ครับผม
อ่ะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับเรามีศิลปินที่จะมาให้ความบันเทิงกับพ่อแม่พี่น้องที่นี่อีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้เนี่ยเป็นพันธมิตร
ครับผม
ร่วมต่อสู้กันมาตั้งแต่สมัยพันธมิตรนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้ร้อยเก้าสิบกว่าวันร้อยห้าสิบกว่าวันเนี่ยคนนี้อยู่เลยก็เป็นพันธมิตรจากจังหวัดตรังครับ